อ้าวโยมสุพรรณ กำลังพัฒนากัน เตรียมรับกฐิน นี่ ทหารเรือ คณะนายทหารเรือ นี่ ร่วมด้วยช่วยกัน เตรียมกินข้าวกลางวันกันเด้อโยมเที่ยงกว่าเลยเด้อ เที่ยงแล้วแป๊บเดียว <laughs> ญาติโยมก็จะได้ไป ตำบักหุ่งกันเด้อ นี่ คนละไม้คนละมือขอบคุณแม่ออกพ่อออกทุกท่านเลย ร่วมด้วยช่วยกัน สวนธรรมเป็นสวนธรรมเพราะว่าญาติโยมมาช่วยกันทำ อ้าวผู้ใหญ่แปลงร่างแล้ว
อบตนี่
เหรอ
อบตวิระ
อ๋อเหรอเมื่อกี้สัมภาษณ์แล้ว
ดำเนี่ย
อ๋อ ให้ท่านสอบตเป็นคน
คนนั้นรู้หรือว่าอาจารย์รู้หรือว่านี่มายิงหา ป่าไม้อ่ะ
ใคร อ๋อ
พ่อผมอ่ะนาย เข้ามาดิน
อ๋อโยมิระ
มายิงฟากขุดช่วยวันนั้นนะ
อ๋อ
เนี่ยแกป่าไม้คุณหวังนี่แหละ ที่แกเกษียณได้
อ๋อ น่าจะตอนนี้ ระบายกันเหมือนสอนชัยคล้ายๆกับ โยมอะไรนะ โชมจลัดใช่ไหม เออ
ศรีบุรีเหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่ก็เลยต้องถามชื่อไง ว่าอันนี้โยมชื่อวีระโยมนี้ชื่อ ลำดวนอะไรอย่างเงี้ยฮะอันนี้จำได้แล้วโยมลำดวน โยมลำดวนโยมวีระ โยมวีระนี่เป็นสอบต แต่ต้องมาคอยคุม พื้นที่
เลี้ยงลูกน้อย <laughs> ยาก
อนุโมทนาสาธุ หลานเท่าไหร่ละกี่ขวบ
อายุ 5-6 เดือนครับ
5-6 เดือนโอ้ยกำลัง เป็นปู่ใช่ไหม
พ่อแม่ไม่ได้อยู่
อ๋อ
ตาเขาเป็นตา
เป็นตา อ๋อ
ไปทำงานอยู่ที่ระยองนะครับ
โอ้ไกล ไปมาไกลเนาะ ไม่เป็นไรเขาเรียกว่ากำลังเฉาะเลาะเลยเด็กๆ ก็มาร่วมด้วยช่วยกัน ปรับพื้นที่ จนเข้าที่เข้าทาง เอ๊ะใครพาพระอาจารย์ไปปฏิโมกข์ โยมนิคม อ๋อใช่ใช่เออ ดีดีดี เริ่มหมาดแล้วเหรอ เริ่มหมาดแล้วเหรอ
จักหน่อยเราขึ้นไปกินข้าวเด้อนายว่าพ่อป้ากินข้าวไปนี่นอนอยู่
ไม่ได้ค้อมจะเสร็จได้ไง มือขัดใช่ไหม อย่างนี้เขาเรียกขัดปะ
แต่มันออกตัวตั้งวันแล้วบอกว่าพ่อมือนี้ปาดปูนเด้อทำทาไปโรงพยาบาลบัดนี้
อืม เมื่อเลยเอาเหล็กออกเส้นมาไงก็มีแล้ว
เหลือเส้นใหญ่ไหม
เศษเหล็กเกียร์นะครับเกียร์เหล็กออกเกียร์ลูซิ่งครับ
ว้าย อย่าพูดให้เสียวดิ
ดึงออกข้างขอบตาดำนิดนึงครับ
โอ้โห
เหลือ 5% บอดหมอว่า
น่ากลัวทีหลังก็จะได้เตรียมแว่นไว้ตลอด
ครับ ใส่แว่นนะครับ
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อเนาะ
ครับผม
ความปลอดภัยนี่สำคัญที่สุด ก็จะสมบูรณ์ ใน อีกไม่กี่มื้อ พร้อม ดูแล ญาติโยม โอ้ช่างสว่างก็ต้องเตรียม ท่อน้ำให้โยมช่วยกัน อ๋อจ้ะ ตอนบ่ายเนาะ นี่ โยมสายัน แม่แป๊บเดียวเอง มือตัดแล้วเนี่ย กินข้าวกันเด้อ กินข้าวกันเด้อผู้ช่วย <laughs> นี่ ญาติโยมมาช่วยกันครับข้างเป็น วันพระสุดท้ายของ วันออกพรรษาแล้ว เทปูนแล้วก็ไม่กลัวแล้วโยม
มันแห้งนิดหน่อยแล้ว
<laughs> โยมชันชัยก็มาแล้ว มาแล้ว
แซ่บอย่างเดียวแซ่บ
เพิ่งเสร็จแล้วฝนก็จะตก ดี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 
เข้ากับหกเกียวก็ได้
เกียวบอกเกียว